ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพลงที่เพื่อนๆอยากเล่นมานานมาก ขอมานานมาก แต่แพรไม่ได้สอนสักทีนะคะ เพราะว่าใช้เวลาแกะเพลงนานมากๆเช่นกัน นั่นก็คือเพลง jumping machine นะคะ เป็นเพลงภาษาจีนเนาะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าอีฉันไม่ร้องเด้อ เพราะว่าภาษาจีนมันเยอะมากๆเลยนะคะ คือถ้าให้ร้องแค่ท่อนคอรัสเนี่ยสามารถร้องได้ แต่ถ้าทั้งเพลงเนี่ยแพรอ่าน lyrics ไม่ไหวตามไม่ทันนะคะทุกคน เพราะมันมีแรปในตัว ได้นะคะเพลงนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่ายากมากๆ ใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นแพรไม่แนะนำเลยทุกคนคือมันยากมาก แพรปรับให้เป็นคอร์ดง่ายแล้ว ก็คือคอร์ดง่ายที่หมายถึงคือคอร์ดที่เราคุ้นเคยนะคะ แต่คอร์ดทาบโผล่มาเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆจริงถึงแม้จะเป็นเพลงช้านะคะ แต่แบบ เปลี่ยนคอร์ดแล้วก็จับคอร์ดทาบนานพอสมควร ดังนั้นแพรแอบไม่ค่อย recommend นะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จับคอร์ดทาบไม่คล่องเนาะหลักๆนะคะเพลงนี้ก็จะสอนทั้งเป็น pattern ของการเกาผสมการดึงแล้วก็การตีคอร์ดนั่นเองค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากดูคลิปของแพรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปสมัคร YouTube Membership ได้เลยที่ขั้น Minor นะคะทุกคนขั้น Minor เนี่ยก็จะมีวิดีโอ Exclusive ให้ทุกคนได้ชมนะคะสำหรับเพลง Jumping Machine นะคะ หลักๆเนี่ยแพรจะสอนออกเป็นทั้งหมด 4 pattern คร่าวๆนะคะ จะเป็น pattern ของการเกาดึง 2 pattern การตีคอร์ดอีก 2 pattern นะคะ รวมกันเป็นทั้งหมด 4 pattern นั่นเอง โอเคมาเริ่มเล่นที่ pattern แรกกันค่ะ pattern แรกเนาะก็จะเป็น pattern ของการเกานะคะ ซึ่งแพรเนี่ยจะใช้เล่นในท่อนแรก เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยค่ะว่าประมาณไหนเนาะ
走了，只留下一条街的淹没。你走了，只留下我双眼的红，逼着自己早点睡，不能再做一个人。
คร่าวๆนะคะ pattern ในหนึ่งรอบมันก็คือ เบส3ดึง3แค่นี้เลยจะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้หลังจากนั้นแพรจะใช้เล่นในท่อนแรกนะคะส่วนวิธีการดึงสายของ pattern แรกนะคะ ก็สายเบสเนาะให้เพื่อนนะคะ ดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ให้ทางด้านบนได้เลย ถัดไปจะเป็นสาย3แล้วก็ดึงวงเล็บ1 and 2นะคะ ให้เพื่อนเนี่ยดึงทั้งหมด2สายก็จะเป็นสาย1กับสาย2ให้ดึงพร้อมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนเล่นเนาะโดยใช้ pattern นี้อย่างเดียวนะคะ โดยอิงตามท่อนนี้เลย จะพยายามไปให้ช้าๆค่ะ 1 2 3จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern แรก ไปอย่างรวดเร็วไปที่ pattern 2นะคะ pattern 2มันก็จะเป็นการดึงที่เยอะขึ้นแล้วเนาะมันจะไม่ได้เป็นการเกาสายเบสแล้วนะคะ ซึ่ง pattern นี้เนี่ยแพรจะเล่นในท่อนนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเป็นท่อนไหน
好像一束极光，守在遥远的世界尽头，看过一条心眼眸，才知道孤独很难受。
คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ pattern ที่ 2 ซึ่งวิธีการเล่น pattern ใน1รอบนะคะมันคือแค่ ดึง 3 ดึง 3 แค่นี้เลยจะเป็น pattern ใน1รอบนะเดี๋ยวแพรจะขึ้นวิธีการดึงสายให้นะคะว่าดึงวงเล็บ4เนาะให้เพื่อนนะคะดึงทั้งหมด4สายเลยจะเป็นสายเบสนะคะหรือว่าสายสีน้ำเงินแล้วก็3สายล่างหรือว่า3สายไร้สีให้ดึงพร้อมกันทั้งหมด4สาย ถัดไปจะเป็นสาย3ส่วนดึงวงเล็บ1 and 2นะคะให้เพื่อนเนี่ยดึงทั้งหมด2สายก็จะเป็นสาย1กับสาย2ให้ดึงพร้อมกันเลยค่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการดึงสายงั้นเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นเฉพาะการเล่น pattern อย่างเดียวสำหรับ pattern 2นะคะจะอิงตามท่อนนี้เช่นกันก๊อปคอร์ดมาเลยค่ะจะพยายามไปให้ช้าๆค่ะ1 2 3 ค่าจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ pattern 2ไปอย่างรวดเร็วไปที่ pattern 3นะคะก็จะเป็น pattern การตีคอร์ดละตีคอร์ด pattern 3เนี่ยจะเป็นการตีคอร์ดแบบสั้นๆนะคะเดี๋ยวเล่นให้ดูในท่อนนี้เลย
我山风起的时候有多慌张，那你看见了，此刻只有我能看的模样。昨夜深无尽，一直梦到天亮。你反正不会再担心，我。
คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งวิธีการเล่น pattern ใน1รอบเนาะมันก็คือ มันคือ ลง ลงขึ้นลงขึ้น แค่นี้เลยจะเป็น pattern ใน1รอบนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวแพรพาเพื่อนๆเล่นสัก4คอร์ดนะคะอิงตามท่อนนี้เลย1 2คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับ pattern 3ไปอย่างรวดเร็วที่ pattern สุดท้ายกันเลย pattern สุดท้ายจะเป็น pattern ที่แพรเล่นในท่อนคอรัสนะคะจะเป็น pattern ที่แบบตีคอร์ดเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยค่ะว่าประมาณไหนเนาะ
你的眼泪像疯狂，进入一场的游戏，
ซึ่งวิธีการเล่น pattern ใน1รอบนะคะมันก็คือ มันคือ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น ซึ่ง pattern นี้นะหลักๆเนี่ยมันจะเป็น pattern ที่เปลี่ยนคอร์ดไปในตัวนั่นเองเนาะก็คือ1 pattern ยัด2คอร์ดค่ะคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งเดี๋ยวแพรพาเพื่อนเล่นเฉพาะการตีคอร์ดอย่างเดียวนะคะโดยอิงตามท่อนนี้เลยก๊อปคอร์ดมาเลยแต่จะฝึกการตีคอร์ดอย่างเดียวค่ะ1 2 คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ pattern ทั้งหมดที่แพรจะนำมาเล่นกับเพลงนี้นั่นเอง ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าใครจับคอร์ดท่าไม่แข็งไม่ recommend การเล่นเพลงนี้ เพราะว่าแพรเจ็บมือไปหมดเลยค่ะทุกคนคอร์ดท่ามันเยอะมากๆ จริงๆ ได้ๆนะคะ ก็เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ ตั้งแต่ท่อนแรกไปจบท่อนคอรัสนะคะ โดยใช้ทั้ง4 pattern ที่แพรสอนไปเลย เหมือนเดิมถ้าใครเล่นตามแพร 100%นะคะ ดูวิธีการเล่นที่ทางด้านนี้ คอร์ดจะขึ้นในทางด้านบน ถ้าใครเล่นตามแพรไม่ทันอย่าลืมกดลด speed ได้เลยไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 นะคะ คอร์ดแพรใส่ไว้แล้วทาง Instagram ทาง Facebook Page นะคะ แล้วก็ทางเว็บไซต์สามารถไปเปิดดูได้เลยค่ะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยใดๆถ้าแพรเล่นผิดพลาดตรงไหนขออภัยมากๆนะคะทุกคนเพลงนี้มัน ยากมากๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3
风走了，只留下一条街的淹没。你走了，只留下我双眼的红。逼着自己早点睡，但不能再做一个有你的梦人。我好像一束极光，守在遥远的世界尽头。看过了你的眼眸，才知道孤独的难受。可笑吗？我想放弃的时候有多慌张，要你看见吗？自己只有我能看到阳光，夜深人静，也只能到天亮。你反正不会再担心我隐隐作痛的心脏，好像一个彼此彼此都向往，怎么为他失去一切也无妨，都是我肩膀，我还非要想那么一点反正非要装，是不是你是希望透过血流，就会让你想起最爱我的时光？Baby，我们来天气，这个冬季，让我不安的生活，情绪落地，你的眼泪像疯狂，进入一场浪漫游戏，当你没听见的放弃，你说的话就把我变成雨季，这是一个说不完的吧，是用什么思维处理？怎么你闭口不语？是不是我只好说出提醒？这是还是在吧？就偏偏我也可以。
คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลง Jumping Machine ค่ะ ถ้าใครชอบเพลงนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลย วันนี้แพรไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย